Golf ครับพร้อมทีมงาน Tony Dr.Sound นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปติดตั้งเครื่องเสียงที่จังหวัดระยองนะครับ กับ Haval H หก คันที่ หนึ่งร้อยหก นะครับท่านผู้ชมครับ อดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดระยองนะครับ ลูกค้าฮาวาวครับอดใจรอครับสักครู่เดียว ทางเข้าบ้านลูกค้านะครับ สุดคลาสสิกครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม Golf ครับ วันนี้นะครับเราเดินทางติดตั้งนะครับ นอกสถานที่นะครับ เรามาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ จังหวัดระยองนะครับ กับ Haval H หก คันที่ หนึ่งร้อยหก ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาจัดชุดอะไรครับ Infinity Primus by Harman นะครับ จัดเต็มทั้งสองคู่นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ Sub box ครับ เอส แปดร้อย ครับ ลึกสุดใจครับ Damp ของ Stp ครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียว ครับในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ Infinity Primus by Harman นะครับ พร้อม Damp Stp นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ในส่วนของประตูหลังซ้ายนะครับ Infinity Primus by Harman นะครับ พร้อม Damp Stp ครับตั้งเรียบร้อยครับ โอเคครับครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับ Infinity Primus by Harman นะครับ พร้อม Damp Stp ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของ Sub Box Alpine S แปดร้อย นะครับ เราก็ติดตั้งไว้ที่ฟุตบอลเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใช้แผ่นปิดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เหมือนนี่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ
Along
สวัสดีครับก๊อฟครับ ตอนนี้ ผมอยู่ในฮาวาวคันที่
made me
หนึ่งร้อยหก ครับ
Those were such happy times and not so long ago.
Infinity Primus by Harman ครับ
How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I love so well. Every sha la la la, every woe still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once more.
โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
Girl, are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling.
In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I feel myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Is there something else you're searching for?
โอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
I'm
เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ เสียงใสกุ้งกิ้งเลยครับท่านผู้ชมครับ Infinity Primus by Harman ครับ
ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน เหมือนว่าเวลาของเรามันผ่านไปเร็วทุกวัน เดียวก็มืดอีกแล้ว ทุกครั้งที่เราเจอกัน เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้
ชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ
ทุกเรื่องก็ดูเหมือนเธอเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูดอะไร เธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกัน อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร คนในไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน
โอเคครับฟังอีกแนวครับ เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวฟังแนวครับ โอเคครับฟังอีกแนวครับ
Il me prend dans ses bras,
อีกแนวครับท่านผู้ชมครับ
il me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Il me dit un mot d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, le jour est pour la vie. Et dès que je l'aperçois, Alors je sonne à moi, moi.
โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ Golf ครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณสมาชิกฮาวาทุกท่านเลยนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Cœur qui bat.
วันนี้วันนี้ได้มาใช้บริการพี่ Golf จากครอบครัวฮาวาวนะครับ เอ่อได้รับการเปลี่ยนเครื่องเสียง จากของเดิมที่มากับรถ ก็ตอนนี้พี่ Golf จัดชุดมาให้ เอ่อผลปรากฏว่าคือคุณภาพเสียงนะครับ ต้องต้องยอมรับเลยว่าดีกว่าเดิมมาก ของเดิมที่ติดกับรถมาเนี่ย ก็คือสไตล์เอาไว้ฟังเทศน์ฟังธรรมอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถฟังเพลงได้จริงจังแล้วนะครับ แล้วก็คุณภาพไม่ผิดหวังกับราคาที่ พี่ Golf ทำให้เนี่ย แล้วก็มาบริการถึงบ้านด้วยเนี่ย ผมผมโอเคนะครับ ผมโอเคมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ Golf มากๆที่ บริการด้วยใจด้วยดี แล้วก็ ต้องขอบคุณจริงๆครับ ไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณมากครับ